ตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะ ตัวถ้าเป็นสปอร์ตจะเป็น สิบ นิ้วนะครับ จะไม่ใช่ สิบสอง นิ้ว ก็สามารถสั่งงาน เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ ก็เป็นกระจกแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ แบบนี้วางของได้เลยไม่ไหลนะครับ แต่ว่าหายากนิดนึงนะ เผื่อเวลาออกตัวรถมันไหลนะครับผมสวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับบอยชาโคที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะครับ อยู่กับช่องบอยชาโคด้วยนะครับ วันนี้นะครับตามสัญญานะครับบอยจะพามาดูด้านในของเจ้าตัว NextGen Ranger Sport นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับบอยรบกวนนิดนึง ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ช่องบอยชาโคด้วยกัน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคครับ มาดูกันเลยนะครับว่าด้านในนะครับเจ้าตัว NextGen Ranger Sport เป็นแบบไหนนะครับ เริ่มต้นที่ด้านข้างก่อนเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ เราก็จะบุเป็นหนังนะ เป็นหนังแล้วก็ในเรื่องของมือเปิดที่เห็นได้ชัดนะครับ เป็นมือเปิดแบบบีบนะ ที่อยู่สอดเข้าไปด้านนี้ นี่ก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับลด ในเรื่องของการหักด้วย บางท่านบอกว่าที่เก่านี่งัดนี่หัก อันนี้ย้ายมาแล้วนะ หักยากด้วยแล้วก็ในเรื่องของการเปิดนี่ก็สะดวกสบายมากขึ้น เก็บงานได้ดีดูดูเรียบร้อยมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ย้ายในเรื่องของตัวปรับกระจกเลนส์ไฟฟ้าก็มาอยู่ที่แผงปรับกระจกนี่แล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปเอื้อมที่หน้าคอนโซลแล้วนะครับผม ไปที่หน้าจอแถวหน้าจอกันบ้างนะ อันนี้ในเรื่องของการเปิดไฟนะครับ ก็สไตล์ไฟในการเปิดก็แบบใหม่นะ ก็จะมีในเรื่องของหมุนเอานะ หมุนตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาก็ได้ ตัวนี้หมุนได้เลยนะ มันจะไม่มีล็อกนะครับ หมุนไปเลยนะครับ มันจะมีล็อกแค่ว่า อ่าตามขีดที่เราเห็นนี่เลยนะครับ ในเรื่องของการเปิดไฟหน้าก็จิ้มเอานะ ไอไอไฟตัดหมอกโทษที เนี่ย ถ้าไฟตัดหมอกลูกค้าจิ้มแบบนี้เลย นะครับผม แล้วก็เป็น push start นะครับ ดีไซน์ช่องแอร์ที่เป็นแบบใหม่นะ สไตล์หรูหราหมาเห่ามากอันนี้ สไตล์รถยุโรปแท้ๆเลยนะครับ แล้วก็เบาะเป็นเบาะหนัง นะครับผม เดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูด้านในนะครับ ว่าด้านจอเป็นยังไงครับ ไปชมกันเลยครับ ครับ มาต่อกันที่ด้านในครับจับกับเจ้าตัว Next Gen Sport นะครับ อ่ะมาดูกันที่หน้าจอก่อนก็ได้ครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลแบบสีแบบใหม่แล้วค่อนข้างที่จะสวยงามลงตัวเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนอะไรนะครับ เราสามารถมาเปลี่ยนด้านนี้ได้นะครับ ด้านนี้นะครับก็ควบคุมในเรื่องของ Cruise Control Limit Control อะไรพวกนี้เราจะย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผมแล้วก็แตรนะครับก็สามารถกดได้สองฝั่งนะ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ กดขวาก็ติด กดซ้ายก็ติดนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของอาการปรับองศาของพวงมาลัยนะครับ ก็สามารถปรับได้สี่ทิศทางแล้ว เราปลดล็อกตัวนี้นะครับ เราสามารถดึงเข้านะครับ ผลักออกนะครับ แล้วก็ ขึ้นลง นะครับเป็นสี่ทิศทางนะครับอันนี้ก็เพิ่มเติมให้มาครบๆแล้วนะครับตัวนี้ลูกค้าถามกันมาเยอะมากปรับได้ไหมอันนี้ปรับได้สี่ทิศทางเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคในเรื่องของอ่าที่ปัดน้ำฝนก็อยู่ด้านด้านซ้ายนะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวานะโอเคทั่วไปนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของ อ่าหน้าจอกันบ้างตัวนี้เป็นหน้าจอขนาดสิบนิ้วนะตัวถ้าเป็นสปอร์ตจะเป็นสิบนิ้วนะครับจะไม่ใช่สิบสองนิ้วก็สามารถสั่งงานอ่าอ่าเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ตามปกติทั่วไปเลยแล้วก็ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาพิเศษของ Ford ตอนนี้นะครับก็ในเรื่องของอ่าระบบ Ford อ่าแอป Ford Pass นะครับก็สามารถอ่าสามารถนัดคิวนัดอะไรพวกนี้ได้ทางทางมือถือได้เลยนะครับผมและอย่างหนึ่งก็รุ่นนี้ก็สามารถปรับเป็นแอร์ซ้ายขวาได้นะฝั่งนู้นเย็นฝั่งนี้ร้อนก็ได้ก็สามารถปรับที่หน้าจอได้ หรือจะหมุนด้านนี้ก็ได้นะอันนี้ก็ขวา อันนี้ก็ซ้ายนะครับก็หน้าจอเล่นไม่ยากนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะแต่นี่รถเพิ่งลงบอกก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรให้มากมายนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของอ่าดูกระจกก่อนแล้วกันอ่ะกระจกก็เป็นกระจกแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ แบบนี้จะมีเลนส์ตัดแสงอัตโนมัติพร้อมกับตัวที่ชาร์จที่เสียบกล้อง ยู เอส บี เดี๋ยวนี้บอย insert ไว้ให้แล้วกันเดี๋ยวค่อยดูนะครับแล้วก็มีแผงคอนโซลที่แบบใหม่นะครับเรียบเลยสามารถวางของได้เลยไม่ไหลนะครับแต่ว่าหายางนิดนึงนะเผื่อเวลาออกตัวรถมันไหลนะครับผมแล้วก็มีที่ชาร์จ wireless ให้ด้วยนะครับ ดูแล ใส่ใจจนที่ชาร์จ wireless นะสมัยนี้โทรศัพท์ชาร์จ wireless ได้เยอะนะอันนี้เราก็มีให้ตั้งแต่รุ่นสปอร์ตนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเจ้าตัว ช่องเสียบมีทั้งช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องเสียบ Type C นะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือเป็น iPhone เรามีให้แล้วนะครับแล้วก็มีในเรื่องของอ่า Traction Control ก็มีให้นะครับล็อกความเร็วเกียร์อัตโนมัตินะครับสามารถทำเป็นเป็นโหมดโหมด manual ได้นะก็สามารถเลื่อนมาแล้วก็ปรับเกียร์ที่หัวเกียร์ได้เลยนะปรับบวกลบได้ที่หัวเกียร์ตัวนี้ยังมีอยู่ให้ที่นิ้วโป้งนะครับผมรุ่นนี้ก็ยังเป็น อยู่นะครับแต่เบาะนะครับเป็นเบาะหนังให้นะครับ อ่าโทษทีตัวนี้เป็นเบรกมือธรรมดานะตัวนี้เป็นเบรกมือธรรมดาโทษทีเป็นเบรกมือธรรมดาแล้วก็เป็นเบาะหนังให้นะครับแล้วก็ที่วางแก้วให้สองช่องนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ Ford เปลี่ยนหลายท่านถามถามกันมาเยอะมากหาที่เปิดฝากระโปรงไม่เจอที่เปิดฝากระโปรงหน้านะครับจะย้ายไปอยู่ฝั่งคนนั่งนะ ด้านนี้นะครับ อันนี้ก็คือเราไม่ได้เปิดบ่อยนะก็ย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นเอานะครับผม เอาด้านหลังมาที่แอร์มั่งนะครับก็จะมีช่องแอร์นะครับสองช่องทางสองช่องให้ด้านหลังแล้วนะครับแล้วก็จะมีช่องเสียบนะครับช่องเสียบต่อไฟให้เรียบร้อย โอเคครับ คลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะมาดูรถจริงก็มาหาบอยได้ที่ Ford พระประแดงนะครับหรือจะ add ไลน์มาหาบอยก่อนก็ได้นะครับที่หรือจะโทรมาที่ ศูนย์หก สี่ ห้า เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า นะครับ เดี๋ยวบอยจะพาดูรถตัวจริงนะครับ แล้วก็ดูโปรโมชั่นอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็รีบจับจองเข้ามานะ จองก่อนได้รถก่อนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ